สิบสี่ กุมภาต่อจากนี้เอาเงินไปเปย์สาวเงินนั้นอาจจะหายไป และแบบนี้เนี่ยทำยังไงดีมันถึงจะมีประโยชน์มากกว่านั้นคลิปคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผม coachball นะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับต้องบอกนะครับว่าวันนี้นะครับผมตั้งใจจะทำหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายๆคนนะครับพออยู่ในช่วงวาเลนไทน์แบบนี้เนาะคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะเอาอกเอาใจแฟนของคุณเนาะซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะเอาอกเอาใจแฟนของคุณเนี่ยมันก็อาจจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเนาะซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิทธิประโยชน์ส่วนตัวของคุณเนาะไม่ได้มีถูกหรือว่าผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอยากให้คุณคิดครับว่าวันนี้เนี่ยแต่ละครั้งในรอบวาเลนไทน์แต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีที่มันผ่านไปเนี่ยคุณต้องเปย์แฟนของคุณไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือไม่ว่าจะเป็นสาวคนไหนก็ตามทีคุณต้องเปย์เขามากน้อยขนาดไหนและการเปย์ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตของคุณหรือเปล่าเพราะบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยการเปย์นั้นคือการลงทุนเนาะเพื่อที่ว่าอาจจะได้แม่ของลูกเพื่อที่ว่าอาจจะได้แบบสามีก็ว่ากันไปแต่ผมอยากบอกคุณอย่างนี้ครับว่าถ้าวันนี้ครับคุณมีวิธีคิดแบบนั้นครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับคนรวยทุกคนครับล้วนรู้วิธีที่จะทำให้เงินเติบโตหรือว่างอกเงยซึ่งวันนี้ผมตั้งใจแชร์และแบ่งปันในสิ่งสิ่งนี้ครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับจากสถิติที่ผ่านมาครับผมรับรู้มานะครับว่ามีคนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe ในช่อง Ball Happiness Investor เพราะฉะนั้นครับผมแนะนำเลยครับกด subscribe เถอะนะครับด้วยเหตุผลข้อแรกครับถ้าวันนี้คุณกด subscribe นะมันจะสามารถเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมในการทำคลิปอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันเหตุผลข้อที่สองครับการกด subscribe เนี่ยมันจะทำให้คุณครับไม่พลาดครับในการติดตามช่อง Ball Happiness Investor ที่ผมตั้งใจแชร์และแบ่งปันคอนเทนต์ดีๆนะในสไตล์ของผมนะให้กับเพื่อนๆพี่ๆอย่างแน่นอนครับและเหตุผลข้อที่สามนะครับจากคนที่เขากด subscribe และเอาแนวคิดต่างๆเอาแนวทางต่างๆที่ผมแชร์และแบ่งปันในช่องช่องนี้ครับเอาไปปรับใช้ในชีวิตครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาสามารถเปลี่ยนแปลงด้านการเงินของเขาได้จริงครับสามารถเปลี่ยนแปลงด้านการลงทุนได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับกด subscribe เถอะนะครับ กดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดระหว่างที่คุณเนี่ยเอาเงินไปเปย์ในทุกๆปีกับการที่คุณเนี่ยใช้รูปแบบแบบที่คนรวยเขาทำกันมันจะให้ผลลัพธ์แตกต่างกันยังไงลองไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกันดูดีกว่านะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณเอาเงินที่จะต้องเปย์ให้กับหนุ่มของคุณหรือสาวของคุณครับในทุกๆปีในช่วงวาเลนไทน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินเนี่ยที่คุณจะต้องสูญเสียไปเนี่ยมันจะเป็นมากน้อยขนาดไหนอันดับแรกครับผมขออนุญาตนะครับฝั่งซ้ายนี้เป็นจำนวนปีกันละกันเนาะถ้าเราพูดถึงจำนวนเงินที่คุณเปย์ไปกันละกันนะเป็นจำนวนเงินที่เปย์ให้กับสาวหรือเปย์ให้กับหนุ่มเนาะบางคนเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันคบกันแบบโอ้โหยี่สิบปีเลยจนยันแต่งงานเลยเนาะแล้วคุณก็ยังยังมีของที่เซอร์ไพรส์ด้วยเช่นเดียวกันสมมุติว่าสักยี่สิบปียี่สิบห้าปีเลยก็ได้อะสมมุติทุกๆเนี่ยยี่สิบห้าปีเนี่ยทุกๆปีเนี่ยคุณเปย์ให้กับเขาตลอดเวลา ขั้นต่ำๆเนี่ยผมเชื่อครับถ้าเกิดว่าเอ้ยคุณอยู่ในจุดที่แบบอยากจะเซอร์ไพรส์มากๆคุณอยากจะพาไปกินอาหารหรูๆคุณอยากจะพาไปนู่นนี่นั่นให้นู่นให้นี่ให้ของอะไรเงี้ยต่ำๆของคุณเนี่ยอาจจะมีสัก หมื่น บาทก็แล้วกันเนาะสมมติผมตีสัก หมื่น บาทบางคนอาจจะต่ำกว่านี้บางคนอาจจะสูงกว่านี้มากๆด้วยเช่นเดียวกันเราลองมาคิดแบบสมมุติว่าคุณไม่ได้เพิ่มในการเปย์ใดๆเลยนะไม่ได้เพิ่มจำนวนเงินในการเปย์ใดๆทั้งสิ้นคิดซะว่าคุณเปย์แบบเท่าๆกันในทุกๆปีก็แล้วกันเนาะรวมๆไปแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่คือยอดครับตลอด ยี่สิบห้า ปีคุณจะต้องสูญเสียเงินไปเปล่าๆครับประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทซึ่งบางคนอาจจะคิดครับว่าโอ้โห สองแสนห้าหมื่น บาทนี้เนี่ยฉันเนี่ยกำลังลงทุนอยู่นะ coachball ฉันกำลังเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปเปย์สาวไปเปย์หนุ่มไปแลกกับบางสิ่งบางอย่างเนาะบางคนเนี่ยช่วงเปย์ปีแรกๆเนี่ยบางคนอาจจะถึงขั้นแบบได้เมียกันเลยทีเดียวบางคนอาจจะได้ผัวกันเลยทีเดียวนะครับแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าไม่ว่าคุณจะคิดยังไงทุกอย่างมันก็ถูกทั้งหมดแหละครับมันไม่ได้มีผิดใดๆทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลในแต่ละบุคคลเนาะแต่ point สำคัญคือมันก็ยังมีโอกาสนะผมอยากให้คุณลองมาดูในแง่ของการเงินว่าสมมุติเนาะคุณเปย์ไปสักสามปีแล้วคุณก็แต่งงานปีถัดไปเนี่ยคุณอาจจะต้องเปย์แบบเพิ่มขึ้นตัวเลขของคุณอาจจะ up ไปเป็น ห้าหมื่น บางปีคุณอาจจะ drop ลงมาเหลือ สองหมื่น เห็นไหมครับสมมุติแต่งงานไปแล้วนะบางปีคุณอาจจะ up ไป ห้าหมื่น บางปีคุณอาจจะมี สามหมื่น บางบางปีคุณอาจจะพาไปเที่ยวอ่ะต้องจ่ายเป็นแสนเลยก็มีนะครับก็แล้วแต่เนาะจะเห็นว่าตัวเลขมันไม่ได้นิ่งนะแนวโน้มเนี่ยจากตะกี้ สองแสนห้าหมื่น เนี่ยมันอาจจะ up ไปเป็น สี่แสนห้าหมื่น แปลว่าแนวโน้มจริงๆเนี่ยมันอาจจะสูงมากๆด้วยเช่นเดียวกันสมมุติว่าผมคิดแบบขำๆเลยนะแค่คุณเปย์แบบ หนึ่งหมื่น บาทต่อปีก็แล้วกันเอาแค่นี้พอแบบชิลๆสบายๆไม่ได้อะไรมากมายเนาะบางคนอาจจะน้อยกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมอยากบอกคุณงี้ครับวันนี้เนี่ยการเปย์ของคุณไม่ว่าจะมากหรือน้อยกว่าตัวเลข หมื่น ตรงนี้ก็ตามแนวโน้มของมันก็มีโอกาสนะครับถ้าเกิดคุณยิ่งใช้แบบยาวยันชีวิตคู่ของคุณนะ สองแสนห้าหมื่น บาทในระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีแต่วันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะเป็นคนรวยลองคิดกลับกันดูครับสมมุติคุณสอนแฟนของคุณเนาะให้มี mindset ในด้านการเงินที่ดีนะครับแล้วให้เขาเนี่ยรู้จักในการลงทุนเนาะสมมุติว่าเขามีความสามารถเขาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้จนสามารถลงทุนแล้วสร้างผลตอบแทนระดับสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเอาแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็พอนะครับประเด็นสำคัญคือตัวเลขตรงนี้ถ้าเกิดว่าสร้างผลตอบแทน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วเงิน หมื่น บาทที่เราพูดถึงเนี่ยคุณไม่ได้เอาเงินไปใช้ใดๆเลยทั้งสิ้นนะตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปครับปีที่หนึ่งเนี่ยอ่ะคุณสร้างผลตอบแทนที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้ตัวเลขนี้เนาะ หนึ่งพันสองร้อย บาทอ่ะสมมุติตรงนี้เป็น total amount amount คือรวมเงินต้นด้วยละกันนะครับผมก็เอา หนึ่งพันสองร้อย บวกกับตัวเลข หมื่น ปีที่สองครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณจะมีเงินต้น หมื่น บาทที่คุณใส่เข้าไปใหม่กับเงินต้นของเก่าคุณคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับคุณก็ได้ตัวเลขนี้ออกมานี่คือผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าเงินของคุณก็จะบวกเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันกลายเป็น สองหมื่นสามพั พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ปีที่สามจะเกิดอะไรขึ้นล่ะก็ง่ายมากครับคุณก็มีเงินต้นของเดิมครับ บวกกับเงินต้นที่คุณใส่เพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งหมื่น บาทแล้วคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสอง กลายเป็น สี่พัน บาทคุณสังเกตดีๆนะโอ้โหตัวเลขมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะและถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอาเงินออกมาเลยไม่ได้เอาผลตอบแทนออกมาเลยมันเป็นการทบต้นไปเรื่อยๆนะจะเกิดตัวเลขกลายเป็นจาก สองหมื่นสามพัน กลายเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน คุณสังเกตอะไรหรือเปล่าครับถ้าผมลากลงมาครับจะเห็นว่าตัวเลขนี้เนี่ย invest สิบสองเปอร์เซ็นต์ และได้ผลตอบแทนกลับมามันก็ไม่ได้แตกต่างจาก passive income เลยนะและอย่าลืมนะคุณใส่เข้าไป หมื่น นี่แค่ หมื่น เท่านั้นนะครับผ่านไปเรื่อยๆคุณจะเห็นว่าเงินเติบโต ยี่สิบห้า ปีครับจากเงินต้นที่คุณใส่ไปให้กับสาว สองแสนห้าหมื่น สามารถเปลี่ยนเป็นเงินเฉียดหนึ่งล้านห้าแสนบาทได้มันโตขึ้นประมาณหกเท่ากันเลยทีเดียวนะครับลองคิดดูครับว่าโอ้โหมันคุ้มหรือเปล่านะครับว่าวันนี้เนี่ยการที่คุณเนี่ยเลือกที่จะเปย์ซึ่งก็ต้องบอกนะว่าคุณจะเปย์มันก็ไม่ได้ผิดแต่ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะเปย์เนี่ยแล้วคุณต้องจ่าย สองแสนห้าหมื่น ละลายแม่น้ำไปเฉยๆกับการที่คุณเนี่ยสอนให้แฟนของคุณเนาะสามารถที่แบบพัฒนาความสามารถในด้านการเงินแล้วก็พัฒนาความสามารถในด้านการลงทุนเนี่ยยี่สิบห้าปีเขาสามารถสร้าง passive income นะครับเกิดขึ้นได้นะ แสนหกหมื่น ถ้าเราหารเฉลี่ยต่อเดือนนะครับแปลว่าเขาจะมี passive income เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ซึ่งถือว่าไม่น้อยนะครับบางคนเนี่ย passive income เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทคุณหาไม่ได้ตลอดทั้งชีวิตเลยในขณะที่คุณใช้เงินแค่ล้านห้าแสนเก็บมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆซึ่งถามว่าเก็บในไหนล่ะคุณจะออมในหุ้นก็ได้เหมือนที่ผมลงทุนก็เป็นไปได้หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีความสามารถมากกว่านั้นนะครับคุณอาจจะลงทุนใน cryptocurrency ก็เป็นไปได้นะครับก็แล้วแต่คุณเนาะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยโอ้ถ้าเกิดสมมุติแบบกังวลมากๆเนี่ยคุณก็ลองฝึกให้แฟนหรือว่าสอนเขาเนี่ยให้ฝึกลงทุนในตลาดหุ้นดูก็ได้เพราะว่าความผันผวนมันไม่ได้สูงมากมายสมมุติว่าปีที่สามสมมุติหมดไปเป็นล้านเลยนะกับค่าสินสอดค่าแต่งงานบาบลาอะไรก็ว่ากันไปเนาะตะกี้เราจ่าย สองแสนห้าหมื่น นะเงินยี่สิบห้าปีกลายเป็นล้านห้าแสนเนาะปีที่สี่คุณอาจจะเปย์เท่าเดิม หนึ่งหมื่น บาทปีที่ห้าคุณอาจจะเปย์อ่ะ สองหมื่น บาทตัวเลขแนวโน้มก็ สามหมื่น บาทปีที่เจ็ดเนี่ยคุณอาจจะพาตัวคุณกับแฟนไปเที่ยวเนาะอาจจะหมดไปแสนห้าสมมตินะครับปีที่แปดเนี่ยคุณอาจจะกลับมาเปย์ หนึ่งหมื่น บาทโดยปีถัดมาสมมติผมอันนี้ตัวเลขผมแรนดอมนะไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาอะไรพิเศษปีที่สิบเอ็ดอาจจะมีพาไปเที่ยวครับทั้งครอบครัวนะหมดไป สองแสนห้าหมื่น ปีที่สิบสองเนี่ยก็ หนึ่งหมื่น บาท สองหมื่น บาทนี่ผมแรนดอมสุดๆเลยนะครับในแบบของผมเนาะปีที่สิบห้าเนี่ยมีพาไปเที่ยวอีกโอ้โหทั้งครอบครัวอีกนะครับหมดไปอีก สองแสนห้าหมื่น ลองมาดูกันนะครับว่าเงินที่คุณจะต้องเปย์นะครับบางคนใช้ช่วงวาเลนไทน์แบบนี้นะครับในการจ่ายออกไปนะครับ สมมุติว่าตัวเลขผมไม่ได้เปลี่ยนละอ่ะอยู่ประมาณนี้ละกันนี่ครับ นี่คือตัวเลขทั้งหมดที่คุณจะเปย์ออกไปครับคุณจะสูญเงินจากตะกี้ สองแสนห้าหมื่น ครับเพิ่มไปสิบเท่าเป็นสองล้านห้าแสนบาทเราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าสองล้านห้าแสนบาทถ้าคุณสามารถสอนแฟนของคุณเนาะให้มีความรู้ทางการเงินที่ดีทำให้เขาหรือเธอเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้ผลตอบแทนระดับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขตรงนี้จะเกิดเป็น passive income ขึ้นในขณะที่ตัวเลขเงินที่ปลายทาง ยี่สิบห้า ปีคุณเห็นไหมครับสองล้านห้าแสนที่คุณจ่ายไปจะถูกเปลี่ยนกลายเป็นเฉียดยี่สิบล้าน กันเลยทีเดียว เมื่อกี้เราโตขึ้นแค่ หก เท่าใช่ไหมตอน สองแสนห้าหมื่น เงินจะกลายเป็นเฉียดล้านห้าแต่ตอนนี้เนี่ยสองล้านห้าแสนเงินจะเฉียด ยี่สิบ ล้าน นั่นหมายความว่าเงินของคุณจะเติบโตงอกเงยถึง แปด เท่ากันเลยทีเดียวนะ ในขณะที่ passive income ที่ได้มาปีละ สอง ล้านครับ หารเฉลี่ยต่อเดือนคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ลองไปคิดดูครับว่าการที่คุณเปย์ในช่วงวาเลนไทน์แบบนี้เนี่ยกับการที่คุณเนี่ยเลือกที่จะสอนนะครับในลักษณะแบบที่เฮ้ยให้แฟนของคุณเนี่ยมีความคิดแบบคนที่เขาร่ำรวยขึ้นแบบไหนมันดีกว่ากัน มาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่ครับคุณจะเห็นชัดเจนนะว่าผมเนี่ยทำให้คุณเห็นนะไม่ว่าตัวเลขของคุณจะเป็นปีละ หมื่น บาทนะแบบเบาๆชิลๆนะหรือว่าคุณจะเปย์แบบโอ้โหตัวเลขสูงกว่านั้นก็ตามทีแต่คุณจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะว่าพอผ่านไปในระยะยาวเนี่ยเงินของคุณสามารถเติบโตงอกเงยหกเท่าแปดเท่าหรือมากกว่านั้นซึ่งมันก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับว่าจริงๆแล้ววันนี้คุณจะเลือกใช้วิธีแบบไหนคุณจะเลือกเปย์ก็ไม่ผิดนะครับหรือคุณจะสอนให้แฟนของคุณนะมีความรู้ทางการเงินนะแล้วก็เอาไปลงทุนต่อยอดที่ผลตอบแทนอย่างที่ผมพูดถึงก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็อยู่ที่คุณนะว่าวาเลนไทน์ที่กำลังจะถึงนี้คุณจะเลือกวิธีแบบไหนสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าคลิปคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปคลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับแล้วสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วคุณคิดว่าเออจริงว่ะ coachball อยากจะสอนให้แฟนมีความรู้ทางการเงินแล้วก็ตัวของเราเนี่ยมีความรู้ทางการเงินที่สามารถต่อยอดไปในการลงทุนได้ด้วยมี mindset หรือว่าวิธีคิดแบบที่คนรวยเขาทำกันอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้ครับคุณสามารถทักเข้าไปที่ช่องทาง ไลน์ แอดนะครับผมทำคลาสคลาสหนึ่งนะที่ชื่อว่า เอ็ม เอฟ เอฟ นะครับคลาสคลาสนี้จะสอนให้คุณเนี่ยรู้จัก mindset ของคนรวยและต่อยอดไปในการลงทุนของคุณในอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าสนใจก็ทักเข้าไปที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ครับที่เหลือไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผม coachball วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตามช่อง Ball Happiness Investor และชมคลิปคลิปนี้กันจนจบเราไว้เจอกันคลิปคลิปหน้าครับสุขสันต์วาเลนไทน์นะครับ See you next time บ๊ายบายครับ